นคาเวียดนามไทยแลนด์ไทยแลนด์คาเวียดนามดูเธอเย็นคูบางนางบายเกี้ยว
ขอใกล้ใกล้กว่านี้หน่อย
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ทหารเรือประจำเรือหลวงเทพประกาศให้เรือเวียดนามหยุดใช้ภาษาเวียดนามเลยนะคะ เพื่อจะได้เข้าไปจับกุมแต่เรือไม่หยุดค่ะ จนเจ้าหน้าที่ต้องปล่อยชุดเรือยางเข้าไปประกบเพื่อยึดเรือลำนี้ไว้ ก่อนที่จะจับกุมไต่กงแล้วก็ลูกเรือสามคน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้ค่ะ หลังเจ้าหน้าที่เร่งกวาดล้างเรือเวียดนามในพื้นที่หน้าอ่าวนครศรีธรรมราชในเขตน่านน้ำของไทย เรือลำนี้กำลังถูกเรือหลวงเทพาลากกลับเข้าท่าเทียบเรือกองทัพเรือภาคที่สองจังหวัดสงขลานะคะ หลังจากที่ถูกจับกุมก็ปรากฏว่ามีกลุ่มเรือเวียดนามอีกหลายสิบลำที่อยู่ในน่านน้ำเขาล่าถอยออกไปจากเขต
ตอนนี้ ดูว่ามีตรงไหนที่อาจจะเป็นจุดรับซื้อ
อืม
น่านน้ำประเทศไทยค่ะ
จุดทองคำ
ครับ
ซึ่งซึ่ง
นาวาเอกพิเศษเกรียงไกร
เขาก็ดู
ครับ
ทองคำรองผู้อำนวยการสอนชนนครศรีธรรมราช
ก็ช่วยย้ำย้ำนะส่วนถ้าเกิดตรงไหนที่ยังบอดอยู่หรือว่าทาง
เข้าพบนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ยังหลวมอยู่ท่านบอกมาเดี๋ยวผมจะได้ สั่งการไปหรือถ้าเกิด
ตอนนี้เราก็จะมีสองมิตินะครับคือเรือประมงพื้นบ้านด้วยแล้วก็
เพื่อรายงานสถานการณ์พร้อมทั้งชี้พิกัดในแผนที่การ
อืม
ผมผมว่าของประมงพาณิชย์เราเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งนะ
พบเรือประมงเวียดนาม และเข้าปฏิบัติการจับกุมแล้ว
อืม
ตอนนี้ยังลาดตระเวนตรึงกำลังกันอย่างต่อเนื่อง
แผนแต่ถ้าไปนอกแผนไม่ขออนุญาตต้องชี้แจงให้ได้แหละว่าไปไปด้วยภารกิจอะไร
มีการรายงานการสืบสวนเชิงลึกถึงข้อมูลการเข้ามาคราดปลิงทะเลของกองเรือเวียดนาม เนื่องจากอ่าวไทยมีปลิงทะเลอยู่ชุกชุมนะคะ แล้วปลิงทะเลเนี่ยเป็นสัตว์น้ำที่ตลาดเวียดนามและจีนต้องการสูง ราคาสูงด้วยค่ะ นายขจรเกียรติผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บอกว่าตอนนี้เร่งบูรณาการทุกภาคส่วนนะคะ ยอมรับว่าการออกปฏิบัติการในน่านน้ำระยะไกลเนี่ยเกินสมรรถนะของเจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานข้อมูลกับทางทัพเรือภาคที่สองที่มีสมรรถนะสูงกว่า มีศักยภาพสูงกว่าเข้ามาดำเนินการ รวมถึงมีรายงานการจับกุมเกิดขึ้นแล้วด้วยค่ะ ทางชาวเรือประมงพาณิชย์เขาก็ระบุนะคะว่าหลังจากที่เกิดมีข่าวการรุกล้ำของเรือเวียดนามจำนวนมาก ตัวเองเนี่ยพบเห็นอยู่ไม่น้อยกว่าร้อยลำในช่วงสองสัปดาห์ก่อนเข้าฝั่ง แม้ว่าทางกองทัพเรือจะปฏิเสธบอกว่ามีแค่สองลำ แต่ว่าทางชาวประมงเขาอ้างกันว่าชาวเรือรู้กันดีค่ะ หลังจากภาพถูกเผยแพร่ไปก็ถือว่า ยังน้อยมากนะคะ บางลำเขาบันทึกภาพได้ถึงขั้นเรือเวียดนามเนี่ยเรียงหน้ากระดานแถวหนึ่งสิบลำยี่สิบลำคลาดปลิงกันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน กลายเป็นว่าพอมีการเผยแพร่ภาพแบบนี้ก็นับเป็นเรื่องดีเหมือนกันที่ข้อมูลข้อเท็จจริงมันได้รับการเผยแพร่กันออกไปจนเกิดการจับกุมกันขึ้นค่ะ
ไทยแลนด์คาเวียดนามไทยแลนด์ไทยแลนด์คาเวียดนามดูเธอเย็นคูบาง